ในเดือนกรกฎานะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 เดือนกรกฎาเป็นต้นไป ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนักดาวเมืองไปถึงวันที่ 7 เดือนสิงหาค่ะ การจะแก้ดวงนี้ก็คือต้องปล่อยปลาวันที่ 1 หรือวันที่ 3 38 ตัว 1 หรือ 3 38 ตัว แก้ดวงเมืองนะคะ วันที่ 7 17 27 ขึ้นแรม 7 ค่ำวันพุธ ไม่ทานเนื้อสัตว์ของเดือนกรกฎาสีเขียวห้ามใช้ และใครที่มีบ้านเลข 7 รถเลข 7 รถสีเขียว ระวังเกิดอุบัติเหตุแรงรวมถึงบ้านที่มีทางสามแพร่ง บ้านเลข 7 ต้องแก้เยอะนิดนึงคือปลูกต้นส้มจี๊ดไว้หน้าบ้าน ในวันที่ 1 หรือ 3 หรือวันศุกร์ของต้นเดือนห้ามขึ้นแรม 7 ค่ำค่ะ แก้ดวงเมืองนะคะ ในเดือนนี้นะคะจะแก้ดวงเมืองดีคือถวายสังฆทาน สด วันที่ 1 และ 3 และ 6 และ 8 18 16 28 30 เลือกเอาวันใดวันหนึ่งหรือเดือนละ 2 ครั้ง ในประมาณ 6-7 วันที่อาจารย์บอกไป เป็นสังฆทานสด ในสังฆทานห้ามมีกระดูกเป็ดกระดูกไก่น้ำเขียวค่ะ ในสังฆทานห้ามมีกระดูกเป็ดกระดูกไก่น้ำเขียว และวันที่ 7 17 27 ขึ้นแรม 7 ค่ำนะคะ ที่บอกนี้ไม่ควรทานเนื้อสัตว์ สวดคาถาเสริมดวงดีเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิง 13 จบนะคะ หรือ 31 จบ แล้วก็ ลงคาถาวันศุกร์หลวงปู่สดค่ะ คาถาวันศุกร์ 1 จบหรือ 3 จบก็ได้ คาถาวันศุกร์ 38 หลวงปู่สด 38 จบ หรือ 68 จบ สวดทุกวันในเดือนกรกฎาได้ดี สีให้โชคคือสีเหลืองสีฟ้าชมพู ห้ามสีเขียวในเดือนนี้ ระวังปากและก็การตัดสินใจผิดพลาดในช่วงเดือนนี้ อารมณ์คนจะร้อนขึ้นในช่วงเดือนนี้ ต้องพยายามใจเย็นนะคะ และดวงคนที่ไม่ดีในเดือนนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 เดือน มีนาพฤษภากรกฎาตุลาธันวานะคะ ที่จะไม่ค่อยดีในเดือนนี้ ส่วนคนที่ดีในเดือนนี้คือมกรากุมภาเมษา และมิถุนาสิงหากันยาพฤศจิกาค่ะ รอดูการแก้ดวง สำหรับคนดี แล้วก็คนที่ ไม่ดีก็รอดูการแก้ดวงนะคะ ตอนต่อไปค่ะ และอย่าเดินทางไกลวันที่ 7 17 27 ขึ้นแรม 7 ค่ำวันพุธ ในวันที่ 7 17 27 ขึ้นแรม 7 ค่ำวันพุธนี้ การเดินทางไกลจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะ บ้านใครที่มีเลข 7 เอาน้ำมนต์หลวงปู่สดไปปักน้ำพรมค่ะ ในวันที่ 1 6 หรือ 16 ค่ะนะคะ แล้วก็วันที่ 26 30 ค่ะ ของเดือนกรกฎาคม และใครที่เกิดอายุ 17 27 37 7 ขวบ 47 57 77 ไม่ค่อยดีในเรื่องอุบัติเหตุการลื่นล้มต่างๆ น้ำมนต์หลวงปู่สดปักน้ำพรม เหมือนวันที่พรมวันเดียวกลับบ้านเลยนะคะ จะทำให้เบาลงมาก แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ ควรใส่บาตรค่ะด้วยผลไม้สีเหลือง ผลไม้สีเหลืองในวันที่ 1 3 16 30 นะคะ 18 ผลไม้สีเหลืองของเชื่อมเหลือง แล้วก็กับข้าวสีเหลืองแบบผัดฟักทองอย่างเงี้ยค่ะ รวมทั้งเงิน 38 บาท ขอพรขอโชค จะแก้สะเดาะเคราะห์ให้เบาลงในดวงเดือน พวกการเมืองการอะไรอย่างนี้จะไม่ดีหมด รวมถึงการค้า อย่าให้เครดิตใครนะคะ เดือนที่อาจารย์บอกไม่ดีทั้งหมดอย่าขึ้นบ้านใหม่ และอย่าลงทุนให้เครดิตค้ำประกันเงินนะคะ ในช่วงนี้คือในดวงนี้เดือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนักค่ะ ผมเล็บของคนวันที่เดือนที่ไม่ค่อยดีห้ามตัดผมเล็บวันที่ 7 17 27 วันพุธเดือนนี้ตัดผมเล็บไม่ค่อยดีค่ะจำเป็นต้องตัดคือตัดวันศุกร์ค่ะนะคะ ไปตัดเดือนหน้าดีกว่า แต่ถ้าจำเป็นต้องตัดวันศุกร์ห้ามวันที่ 7 17 27 ขึ้นแรม 7 ค่ำเดือนนี้จะตัดผมเล็บไม่ค่อยดีค่ะ จะทำให้ทรัพย์เงินออกค่ะนะคะ เดือนกรกฎานะคะ ขอให้โชคดีนะคะ